สวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมเสร็จสิ้นภารกิจที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วนะครับ ผมก็จะเดินทางไปที่บ้านพี่ชายสุดเลิฟของผมนะครับ ออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเก็บบรรยากาศ ของจังหวัดร้อยเอ็ดมาให้ชมกันนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วพี่ชายผมนี่ครับ
มาจากไทย
โอ้พี่ชายสุดเลิฟจับมือเลยครับ
สวัสดีครับผม
นี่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 อยู่
ยินดีต้อนรับอ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้เราไลฟ์สดอยู่ที่
<laughs>
เมืองอ่าร้อยเอ็ดนะครับเป็นรัฐอิสระ
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโออ่ะเดี๋ยวค่อยไปตัดต่ออ่ะ
เอาเหรอ นึกว่าไลฟ์สด
อ่ะอ่ะ
อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเมืองสาเกตนครเนาะที่บึงพระลานชัย
ถือไม้นิดนึงครับ
ไม่ด้วยนะฮะ
อ่า
เราอยู่ข้างถนนเราก็เราจะหัน background ไปทางโน้นดีกว่าผมสวัสดีครับแฟนแฟนคลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพอดีเราอยู่ที่บริเวณ บึงพระลานชัยนะฮะ อันนี้คือวัดบึงพระลานชัยนะแล้วก็ข้างหลังทางฝั่งนี้นะครับจะเป็นหอโหวดนะฮะหอโหวดเนี่ยเพิ่งสร้างเสร็จนะครับแต่ว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นสัญลักษณ์ ที่คู่กันกับบึงพระลานชัยนั่นแหละนะฮะอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับถ้ามีโอกาสก็เชิญมาเยี่ยมชมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจืดนะครับมีปลาที่ มีชีวิตอยู่กับ น้ำจืดนะครับอยู่ที่นี่หมดนะฮะตัวปลาบึกตัวใหญ่ๆเลยพาคนน้องคนหนูพา ลูกหลานนะครับมาดูกันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือฟรีเนาะ
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู หอโหวดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูมุมนี้นะครับหอโหวดนะครับดูจากมุมระยะไกลนะครับ ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงหอโหวดร้อยเอ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆเลยนะฮะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ข้างหน้า หอโหวดนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ใน อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายตั๋วนะครับ ช่วงเช้า เก้าโมงห้าสิบ ถึง สิบห้านาฬิกา และก็ช่วงเย็นเป็นเวลา สิบหกห้าสิบ ถึง สองทุ่มนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่จำหน่ายสินค้าที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนชม บรรยากาศชั้นสองนะครับ บรรยากาศชั้นสองก็จะเป็นบรรยากาศของการจัดนิทรรศการนะครับ นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อที่จะดู โมเดลของหอโหวดนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ในหอโหวดนะครับ สุขภัณฑ์สะอาดมากเลยนะครับ